คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเช้าวันนี้ครับ อุทยาน ราชภักดิ์กลับมาเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งอีกครั้ง
ค่ะ
หนึ่งอาจารย์วิชามหาคุณกรรมการปปช.บอกว่า โครงการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน
อืม
จึงมีปัญหาว่าคณะกรรมการปปช.มีอำนาจเข้าไปตรวจสอบความโปร่งใส เรื่องกินส่วนต่างได้หรือไม่
อืมค่ะ
รับทราบตามนี้นะครับ
อาจารย์วิชาบอกแบบนี้นะ
ประเด็นที่สอง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกและรมว.กลาโหม
ค่ะ
บอกว่า
อืม
โครงการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล
อืม
แต่เป็นเรื่องของกองทัพ เรื่องนี้รัฐบาลไม่เกี่ยวข้อง
อืม
เนื่องจากไม่ใช่โครงการของรัฐบาลดังนั้นรัฐบาลไม่มีอะไรต้องชี้แจงคนที่ต้องชี้แจงเป็นเรื่องของกองทัพให้ไปถามกองทัพให้ไปรอผลการสอบสวนของคณะกรรมการที่กองทัพตั้งขึ้น
ใช่ค่ะ
ทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบแล้วเปลี่ยนพลเอกประวิตรกล่าวไว้เช่นนี้
ทำให้รู้สึกว่าผมอยากจะย้อนกลับไปฟัง คำอธิบายของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรประธานในฐานะประธาน มูลนิธิ
มูลนิธิ ราชภัฏ
ประมาณนั้นเมื่อถูกถามว่าบริหารจัดการภายในโครงการเป็นอย่างไร
การใช้จ่ายเงินทองต่างๆเป็นอย่างไร
มีการคลหานินทาถึงเรื่องการกินส่วนต่างเรื่องเซียนพระเซียนอุอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปฟังกันอีกทีและ เราจะปิดท้ายด้วยฟังชัดๆจากปากพลเอกประวิตรเองเมื่อถูกถามเรื่องนี้
เชิญค่ะ
เชิญครับ
งานนั้นเนี่ยก็เป็นในเรื่องของรูปคณะกรรมการ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าเรื่องเกี่ยวกับอุทยานราชภักดิ์เนี่ยเป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานใหญ่ ก็มีการมอบหมายโดยมีการจัดตั้งเป็นคณะทำงานคณะกรรมการขึ้นมาหลายระดับตั้งแต่อำนวยการนะครับแล้วก็คณะทำงานคณะดำเนินงานซึ่งมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ในขณะนั้นนะครับผมก็เป็นอำนวยการ แล้วก็ในส่วนของคณะ อนุกรรมการต่างๆที่อยู่ภายใต้คณะกรรมการดำเนินงานก็มี การจัดแบ่งภาระหน้าที่กันไป เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ที่ดำเนินงานมาเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเป็นการทำงานอย่างบริสุทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องนั้นซึ่ง แน่นอนการทำงานอาจมีปัญหาคณะทำงานเนี่ยได้พยายามแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆให้เป็นเรื่องของ ความบริสุทธิ์ต่างๆหมดแล้ว การดำเนินงานต่างๆนั้นผมคิดว่าในขณะนี้ ทางคณะกรรมการ ในทุกๆส่วนเนี่ยพร้อมที่จะมีการชี้แจงถ้าเกิดมีการสอบถามมาของทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คงต้องมีความพร้อมในการชี้แจงซึ่งจริงๆแล้วการชี้แจงก็เป็นสิ่งที่ดีประชาชนก็จะได้มีส่วนรับทราบในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่า ข่าวที่ออกมานั้นผมเท่าที่ผมดูนะครับมันออกมาเป็นท่อนๆส่วนมากก็จะเป็นท่อนแรกแต่ไม่มีท่อนจบว่าจบมาด้วยดีอย่างไรคณะกรรมการเขาทำอย่างไรซึ่งอันนี้ คงเป็นหน้าที่ของคณะ กรรมการดำเนินงานและอนุกรรมการฝ่ายต่างๆที่มีความพร้อมในการชี้แจง ผมขอเรียนว่าการทำงานในเรื่องนี้ เดิมตั้งแต่ผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยได้คิดดำเนินการกันขึ้นมาเนี่ยเรา ทำในรูปของส่วนใหญ่นี้ก็คือกำลังพล หลักๆของกองทัพบกที่มาช่วยกันดำเนินงานนะครับก็แต่งตั้งลงไป ในส่วนของมูลที่นั้นเนี่ย จัดตั้งขึ้นภายหลังนะครับก็คือในช่วงท้ายของปีงบประมาณซึ่งการจัดตั้งมูลที่ อุทยานราชภักดิ์เนี่ยเป็นการจัดตั้งเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของกองทัพบกแล้วก็เป็นการทำงานโดยเฉพาะไม่ให้งานอุทยานเนี่ยไปเกี่ยวพันในเรื่องที่ไปทำให้ งานอื่นๆเขา มีการทาบทับกัน จึงเป็นการดำเนินการให้มีการจัดตั้งมูลที่ขึ้นมา มูลที่นี้นะครับ ใน เจตนารมณ์ที่เราประชุมกันไว้เนี่ยผู้บัญชาการทหารบกจะเป็นประธานมูลที่โดยตำแหน่งผมขอเรียนในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็น เรื่องที่เกิดจากความตั้งใจดีนะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติ ถาวรวัตถุต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ของกองทัพบก ซึ่ง ถ้าตาม นิตินัยแล้วกองทัพบกย่อมเป็นเจ้าของแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการ ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ สมัครใจในการบริจาคเป็นเงินบริจาคของประชาชนจริงๆแล้วก็คือสมบัติของประชาชนด้วยก็ถือเป็นสมบัติของชาติก็ขอให้ทุกคนได้สบายใจนะครับ
ท่านคะแล้วในส่วนเรื่องของเงินบริจาคหรือว่าตัวพันเอกคชาชาติที่โดนพาดพิงเนี่ยล่ะคะ
อันนี้ผมขอ ไม่ลงในรายละเอียดมากนักนะครับแต่ผม เรียนว่าเรื่องของเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ย เรามีเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้ากรมการเงินทหารบกเป็นหน่วยนะครับและตัวเจ้ากรมนี้ก็เป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในการที่จะ ทำหลักฐานรายละเอียดต่างๆ ที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเงินเข้าออกจำนวนเท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของคณะ กรรมการที่สามารถชี้แจงและตรวจสอบได้ทั้งหมดครับ
ท่านคะเห็นบอกว่าตอนนั้นทราบแล้วว่ามีเซียนพระคนหนึ่งไปเรียกหัวคิวจากโรงหล่อตอนนั้นได้มีการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนความจริงอยู่ส่วนหนึ่งแต่มันไม่ทั้งหมดเพราะว่าการทุกวงการนะครับผมยังคิดว่ามีสิ่งเหล่านี้ พอเรา ทราบว่าน่าจะมีเราก็เข้าไปดำเนินการ แล้วโรงหล่อต่างๆก็มีความเข้าใจนะครับคนที่สอดแทรกมาก็เป็นการแอบอ้างเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ได้ยุติลงไปด้วยดีและสิ่งที่ โรงหล่อต่างๆนั้น อาจจะ ถูกหลอกอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่โรงหล่อเนี่ยสามารถจะ ไม่เขาเรียกอะไรไม่เอาจริงไม่ต้องการที่จะ ให้สิ่งนี้ไปในทางที่เสียหายก็จะมีการเป็นเรื่องการบริจาคโดยสมัครใจส่วนหนึ่งอีกบางส่วนก็อาจจะกลับไป
อ๋อ
โรงหล่อจะไปทำพระให้สมบูรณ์อะไรต่างๆทุกอย่างจบสิ้นด้วยความ เรียกว่าจบสิ้นด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์ทุกขั้นตอนครับ
ค่ะก็คือว่าเงินที่
ท่านนายกมาแล้ว
ลงเงินที่โดนดึงหัวคิวไปเนี่ยคือได้ทางโรงหล่อได้กลับมาบริจาคให้กองทาง
ผมทราบว่าเช่นนั้นนะครับ
อ๋อไม่ได้เข้า
แต่ว่าผมไม่ลงไปในจำนวนเพราะว่าผม ไม่รู้ในรายละเอียดจริงจังนักแต่ว่าชี้แจงได้หมดแน่นอนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของคณะแต่ละคณะ
รายละเอียด
ส่วนเรื่องเงินก็เป็นเรื่องของเหรัญญิกซึ่งเจ้ากรมการเงินทหารบกนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบและสามารถชี้แจงได้นะครับแล้วก็ จะบริจาคเท่าไหร่อย่างไร เจ้าหน้าที่สามารถชี้แจงได้ถ้ามีการตรวจสอบกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับขอให้มั่นใจว่า ผมมั่นใจนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งบริสุทธิ์แล้วก็เป็นสมบัติของประชาชนด้วยแล้วก็ประชาชนยังมีโอกาสที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ต่อไปผมเรียนว่าคนที่ไม่เข้าใจก็ขอใช้คำว่าไม่เข้าใจนะครับก็จะได้เข้าใจ แล้วก็อาจมีผู้ไม่ปรารถนาดีด้วยสิ่งใดก็ตามก็ขอให้หยุดนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องศรัทธาของคน ให้ประชาชนทุกคนยังมีศรัทธาเพราะว่าผมมั่นใจในสิ่งที่เป็นบริสุทธิ์เหล่านี้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวท่านนายกมาแล้ว
ความพยายามที่จะห้ามสื่อว่าความเปลี่ยนแปลง
อย่าไปพูดถึงเขาเลยครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการสอบสวน ไปแล้วก็เดี๋ยวเวลาจะไม่มีแล้วท่านขึ้นมาแล้วนะครับก็ขอ อะไรนะครับ ไม่ได้กระทบหรอกครับไม่ได้กระทบแล้วก็ คณะกรรมการเขาพร้อมชี้แจงนะครับยืนยันว่าทุกอย่างทำมาด้วยความ ตั้งใจดีบริสุทธิ์ใจแล้วก็ผมอยากจะให้สิ่งนี้เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองต่อไปนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ให้การสนับสนุนทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาทุกคนบางคนก็ต้องชี้แจงไปนะครับขอบคุณมากครับ
เสียงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
มันมีสองย่อหน้า ย่อหน้าที่หนึ่งคนที่สอดแทรกมาเป็นการแอบอ้าง
อืม
ย่อหน้าที่สองจบสิ้นด้วยความเรียบร้อย
อืม
ใสสะอาด
ค่ะ
ข่าวนี้แต่ว่าข่าวมันไม่จบ
ข่าวมันไม่จบ
ข่าวก็ยังต่อเนื่องมาทุกวัน
ค่ะ
เช้าวันนี้ก็ยังมีข่าวอีก
ใช่ค่ะลองไปฟังเสียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างกับเรื่องนี้ว่าชี้แจงอย่างไง
เชิญฮะ
ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจนะ ราชภัฏเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะมาให้รัฐบาลอะไร มันเป็นเรื่องของหน่วยงานเขา เรื่องของกองทัพบกเขาจัดสร้าง รัฐบาลไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่โครงการรัฐบาล เป็นโครงการของกองทัพบกก็เหมือนโครงการจัดสร้างอะไรอย่างนั่นแหละที่ทางกองทัพบกเขาทำอ่ะนะอันหนึ่งอันหนึ่งก็ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ค่อยโปร่งใสไม่มีอะไรก็ทางเวลานี้ทางผู้บัญชาการทหารบกเขาก็ เขาสั่ง ให้ตั้งกรรมการอยู่แล้วให้ตรวจสอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้รอผลการสอบสวนของกองทัพ
ใช่มีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
เขาว่ากันว่านะ ระยะเนี่ยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเครียดมาก
ทำไมคะ
แล้วก็ห่วงหน้าพะวงหลังไปหมด
อืม
ห่วงภาพคสช.
ค่ะอันนั้นก็สำคัญ
ขณะเดียวกันก็ห่วงภาพรัฐบาล
ค่ะ
และก็ห่วงภาพกองทัพบก
กองทัพด้วย
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือที่ห่วงมากกว่าอะไรต่อมีอะไรก็ห่วงน้องรัก
อืม
ห่วงน้องรักมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ระยะนี้วิธีแก้เครียดอย่างเดียวเท่าที่หาได้ในสถานการณ์ณขณะนี้ของพลเอกประวิตรมีคนเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นั่นก็คือ
ทำอะไรคะ
เดินสายทำบุญ
อ๋อทำบุญเลย
ทอดกฐินมันทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวไปเหนือเดี๋ยวลงใต้
อืม ค่ะ
เพราะว่าไปทอดกฐินแต่ละครั้งนั้นมันมีแต่ความสวยสดงดงามมีแต่ความสบายใจ
ค่ะ
เพราะ
เพราะอะไรคะ
มันได้อิ่มบุญ
ทำบุญไงก็ต้องอิ่มบุญ
ขณะเดียวกันนอกเหนือจากอิ่มบุญ
มี
มันยังอิ่มใจ
อ๋อเหรอคะมีอิ่มใจด้วยเหรอคะจากอะไรคะเนี่ย <laughs> อืม
นี่คุณแมวสาว
คะ
คุณจะให้หมาแก่แอ่นอกรับกระสุนคนเดียวใช่ไหม
พอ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 
นอกจากอิ่มบุญขณะเดินสายทอดกฐินทั่วประเทศนั้นก็อิ่มใจ
ทำบุญ ค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
อืม
อิ่มบุญก็บุญ อิ่มอกอิ่มใจคุณคิดว่ามีอะไรที่ทำให้ผู้สูงวัยอิ่มอกอิ่มใจ
อืมไม่ค่อยสันทัดกรณี
เอ๊
<laughs> ไม่ค่อยสันทัดกรณีอะไรทำให้ผู้ชายสูงวัยอิ่มใจได้ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวคุณยังไม่บอกผมเหรอ
อืมไม่ค่อยแน่ใจ
มี อะไรทำให้
อ๋อมีอะไรทำให้ผู้ชายสูงวัยอิ่มใจได้อ่ะมีอะไร
อิ่มอกอิ่มใจ
อืม มีอะไรมีอะไร
พอ ประเดี๋ยวหลุด
อืม
ประเดี๋ยวหลุด
ค่ะ
ที่จริงนะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเข้าสายให้สัมภาษณ์เราเรื่องการเมืองผมเกือบแล้วนะ เกือบอยากจะถามเรื่องราวของผู้หญิงบางคนในตึกแปซิฟิกคลับ
อืม
พักสักครู่ฮะพักเลยฮะพักเลยฮะ
อ่ะไปพักเลยดีกว่า